สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารัตพนุกรรม พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีสิงห์ในเดือนเมษายนพ.ศ. 2567 นะครับผมก็เริ่มเปิดไพ่เลย ไพ่ที่จับได้ก็ได้ไพ่8ไม้เท้านะครับผม8ไม้เท้าเนี่ย5เดือนก่อนจะถึงเดือน เมษายนคืออดีตไพ่ใบนี้อย่าลืมนะครับว่ามันคืออดีต อดีตอาจจะเร็วบ้างช้าบ้างแต่ยังไงแต่ก็คืออดีตเราเรียกง่ายว่าอดีตโดยที่เกิดขึ้นมาไม่นาน นะครับผมไพ่ใบที่2คือเมษายน ก็คือช่วงปัจจุบันไพ่ใบที่3คืออนาคตที่จะจากเดือนเมษายนเป็นต้นไปก็คืออนาคตนะครับผม ผมจะพูดพื้นดวงรวมไปในการทำนาย3ใบนี้ด้วยเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็เริ่มทำนายเลยนะครับไม่เย็นเยอะไม่พูดพร่ำทำเพลงก็เริ่มทำนายเลย วันนี้ผมจะรีบพูดไปเร็วๆเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ทำนายเลย ไพ่8ไม้เท้าเนี่ยถ้าเราดูแล้วเนี่ย มันคือการงานที่ รุ่งโรจน์งานที่เข้ามาทะลักเข้ามาอย่าง มหาศาล มันคือเห็นไหมเพราะไพ่เนี่ยไม้เท้าคืออะไร ไม้เท้าคือธาตุไฟ ธาตุไฟคนจะบอกว่ามันจะมีอยู่ทั้งหมด4อย่างด้วยกันในไพ่ยิปซีที่เป็นชุดเล็ก ไม่นับไพ่บุคคลนะอันนี้ผมจะบอกไว้ก่อนคือจะบอกว่ามีไม้เท้ามีเหรียญมีดาบแล้วก็มี ถ้วย เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าไม้เท้าคือธาตุไฟถ้วยคือธาตุน้ำเหรียญคือธาตุดิน แล้วก็ส่วนดาบคือธาตุลมนะครับผม เนี่ยจะบอกว่ามันจะมีอยู่4อย่างแต่ไม้เท้าธาตุไฟคืออะไรธาตุไฟคืองานเงิน ผมจะบอกว่าเหรียญความจริงต้องเป็นเงินแหละใครๆก็คิดอย่างนั้นแต่หมายถึงว่างานเนี่ยมันมาคู่กับเงินใครๆก็ต้องรู้แหละอะงานมันก็ต้องมาคู่กับเงิน จึงบอกว่าอันนี้วันนี้ผม ร้อนความจริงธาตุในตัวกระสับกระส่ายจึงบอกว่าวันนี้อาจจะดีดหน่อยก็ขออภัยด้วยจึงบอกว่าเนี่ยไม้เท้าเนี่ย มันคือเงิน งาน ถามว่าถ้าถ่ายล่ะว่าถ่ายว่าไงในช่วง5เดือนก่อนที่ผ่านมาเป็นอย่างไร5เดือนนี้อาจจะเป็นโดยประมาณหรือว่า3เดือน4เดือนก็คืออดีตที่ผ่านมาเมื่อไม่นานนั่นแหละมันเกิดอะไรก่อนที่จะถึงเดือนเมษา จึงบอกว่างานทะลักเข้ามาถามว่าใครที่มีงานมีเงินเข้ามาในชีวิตทำไปเถอะครับอย่าไปคิดอะไรเยอะจึงบอกว่า บางทีอาจจะเจอเหตุการณ์ไฟแลบ ไฟแลบคืออะไรไฟแลบคือสายฟ้าแลบที่อย่างเช่นว่าสมมติว่าใครที่นั่งนั่งนอนนอนนิ่งมานานซึ่งราศีสิงห์เนี่ยผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าไม่ใช่เป็นคนนั่งนั่งนอนนอนนิ่งๆหรอกเป็นคนขยันเป็นคนติดต่อกับสังคมเป็นคนพบปะ ผู้คนจำนวนมากอาชีพที่เหมาะสำหรับราศีสิงห์อันนี้พูดพื้นดวงรวมไปผมบอกแล้วว่าอาชีพที่เหมาะสำหรับราศีสิงห์คือนักการเมือง Import Export ระหว่างต่างชาติต่างภาษาคุยกับคนใหญ่คนโต ดาวราศีสิงห์คือดาวอะไรดาวอาทิตย์ดาวที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลของเรา เพราะดาวอาทิตย์นี่เป็นดาวที่อบอุ้มทุกสรรพสิ่งในจักรวาลของเราไม่ต้องเอาจักรวาลนอกเหนือจากจักรวาลเรานะจึงบอกว่า ดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นแม่ธาตุไฟอย่างหนึ่งส่วนดาวอังคารอะไรที่จะเป็นดาวธาตุไฟอย่าไป คิดเหตุผลเยอะจึงบอกว่าดาวอาทิตย์คือดาวที่ใหญ่ที่สุดเป็นดาวธาตุไฟที่ใหญ่ที่สุดจึงบอกว่าราศีสิงห์จึงชอบเป็นพี่ใหญ่ ชอบเป็นคนที่อื้อจืออย่างหนึ่งเหมือนกันหน้าใหญ่เหมือนกันจึงบอกว่าบางทีเนี่ยเวลาที่มีลูกน้องมีคนที่อยู่ในบังคับบัญชามีลูกหลานมีเพื่อนฝูงที่ ตักต่ำกว่าเราอะ ถูกรังแกถูกแกล้งหรือถูกข่มเหงชอบเป็นพี่ใหญ่ไปปกป้องชอบไปคุ้มครองชอบไปช่วยเหลือจึงบอกว่าความจริงคนเกิดวันอาทิตย์ก็มีลักษณะแบบนี้เหมือนกันคือถ้าเกิดมีลูกน้องมีคนใกล้ชิดหรือบริวารหรือว่าใดๆหรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ในอานัต ถูกรังแกถูกกลั่นแกล้งมักจะชอบเข้าไปปกป้องชอบไปช่วยเหลือหรือบางทีชอบไปผสมโรง จึงทำให้ ตัวเองเดือดร้อนอยู่เป็นประจำขอพูดตามตรงเลยจึงว่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนอยู่เป็นประจำสำหรับราศีสิงห์และคนเกิดวันอาทิตย์พอเดือดร้อนแล้วยังไง พอเราที่เราช่วยเหลือเขาเขาเห็นแต่บุญคุณเราไหมส่วนมากไม่ค่อยเห็นแต่บุญคุณเราหรอกแต่ว่าถ้าคุณกลับไปเขาเรียกว่ากลับไปสู่ฮกหรือกลับไปที่แบบ ไป ใกล้ชิดกับคนที่ใหญ่กว่าเช่นคนที่มี power มากกว่าเรา มักจะได้รับอิทธิพลในทางที่ดีเพราะจะรักคุณและส่งเสริมคุณแต่ถ้าคุณไปยุ่งกับคนที่แบบคิดร้ายต่อเราหรือว่าอิจฉาเราเนี่ย แม้คุณไปช่วยเขาเพียงใดหรือช่วยเขาเต็มที่หรือบางทีเมตตาต่อเขาแต่คุณไม่ได้รับ อะไรแน่นอนในภายภาคหน้าบางทีโดนเขาหมั่นไส้แว้งกัดเข้าทีหลังเตือนด้วยความหวังดี นี่คือพูดลักษณะของราศีสิงห์ผมจะไม่พูดมากในลักษณะราศีสิงห์เพราะพูดเกือบทุกคลิปอยู่แล้วราศีสิงห์เนี่ย import พอต่างชาติดีการงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อคนใหญ่คนโตดีแล้วก็พวกนักการเมืองนักอะไรพวกนี้ดีอยู่แล้วอันนี้ก็จะไม่พูดบ้าง และราศีสิงห์มีอะไรอีกราศีสิงห์เนี่ย พูดถึงเรื่องความรัก ความรักราศีสิงห์ ผมจะบอกว่า ตอนยังหนุ่มยังสาว เพื่อนฝูงเยอะ เพื่อนฝูงรัก แต่รักแบบไหนอีกเรื่องหนึ่งถ้าคุณเป็นคนใจใหญ่หน้าใหญ่ เพื่อนฝูงเยอะเต็มไปหมดแน่นอนแต่ถามว่าหาคนจริงใจเจอไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า คุณจะเจ้าชู้ยักษ์นะราศีสิงห์สำหรับตอนที่คุณยังวัยรุ่นคุณยังไม่แต่งงานแต่พอคุณมีเมียมีลูกมีสามี คุณจะเป็นคนที่รักลูกรักเมียรักสามีเป็นคนที่ทุ่มเทกับครอบครัวเต็มที่ จนกระทั่งคุณร่ำรวยมีเงินมีทองใช้แล้วก็บางทีร่ำรวยมากๆเพราะราศีสิงห์ดาวที่มันเป็นดาวใหญ่อยู่แล้วนะครับผมจึงพูดพื้นดวงแค่นี้ไม่พูดมากเดี๋ยวจะหาว่าผมเยินเย้ยจึงบอกว่าไพ่ใบนี้ มันไพ่อะไร ดวงที่บ่งบอกถึงดวงจรเข้าใจไหมคำว่าดวงจรดวงจรเนี่ยมันช่วงนี้ไม่ได้โกนหนวดนะเพราะว่า ช่วงนี้พูดตรงๆผมเครียดเหมือนกันนะมีปัญหา จึงบอกว่า เดี๋ยวผมไม่พูดเรื่องส่วนตัวผมนะเดี๋ยว จึงบอกว่าเนี่ย ไพ่เนี่ยบ่งบอกว่าการงานการเงินของคุณ ช่วง 3-5 เดือนก่อนหรือช่วงที่ผ่านมาเมื่ออดีตแสดงว่าดีครับถามว่ามี งานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ถ้าใครทำเกี่ยวกับออนไลน์ ลง ใครทำเกี่ยวข้องกับการติดต่อความจริงงานออนไลน์เนี่ยติดต่อต่างชาติต่างประเทศต่างประเทศต่างภาษาก็ได้หรือออนไลน์ก็ได้พวกติดต่อเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มัน ไม่ใช่แบบ จับอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบจับต้องได้อย่างเงี้ยจับต้องได้เช่นขายผักขายพืชขายพวกเครื่องลายครามอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะ แต่เป็นเกี่ยวข้องกับการติดต่อปากหรือเกี่ยวข้องกับต่างประเทศเกี่ยวข้องกับพวกที่ต้องอาศัย สิ่งที่จับต้องไม่ได้ที่ผมใช้คำนี้นะ ราศีสิงห์จับแล้วจะรุ่งในช่วงที่ผ่านมา เมื่อไม่นานจับแล้วจะรุ่งเรืองสุดๆเช่นออนไลน์ผมเปรียบเทียบคร่าวๆว่าออนไลน์เพราะอาชีพมีเป็นร้อยเป็นพันอาชีพจึงบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับออนไลน์ก็ได้เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณก็ได้แต่ ผมจะพูดอย่างนี้ว่าราศีสิงห์ไม่เหมาะกับจิตวิญญาณ เท่าไหร่ถ้าทำก็ได้แต่ว่าไม่เหมาะกับจิตวิญญาณเท่าไหร่เพราะเป็นคนที่ ดาวที่มันธาตุไฟมันจะเหมาะกับจิตวิญญาณได้ยังไงแต่ถ้า บางคนมีดวงอื่นๆเข้ามาแทรกจึงบอกว่าเกี่ยวข้องกับการดูดวงส่วนตัวด้วยก็แล้วแต่เพราะมีลัคนามีลายมือมีอะไรก็แล้วแต่นะ จึงบอกว่าไพ่ใบเนี้ยที่ผ่านมา มันมีอะไรสายฟ้าแลบเข้ามาถ้าเป็นเรื่องความรักทายยังไงสายฟ้าแลบเหมือนกันบางทีอาจจะได้แต่งงานหรือมีเรื่องเกี่ยวข้องกับว่าได้ เจออะไรสปุกสปิกสปักที่แบบทำให้แบบ มันเราไม่ทันตั้งตัวแต่ในทางที่ดีนะถ้าถามว่าบางทีมันเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปแบบมหาศาลด้วยแต่ผมจะบอกว่าระวังกันหน่อย เพราะว่าไพ่ใบนี้ก็คือสิ่งที่เราไม่ทันยั้งคิด คืออะไรอย่างเช่นที่เมื่อวานผมสั่งความจริงตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วผมสั่งออนไลน์ผมออนไลน์นี่น่ากลัวมากถ้าเกิดคุณไม่ได้สั่ง อินเทอร์เน็ตหรือว่าสั่งเขาเรียกว่าอะไรนะเพจที่มันไว้ใจได้จริงๆเนี่ยคุณอาจจะโดนหลอกได้ง่าย เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าบางทีเพจที่ว่าคุณไปสั่งเนี่ย คุณก็สมมติคุณสั่งแล้วปรากฏว่าเจอเพจที่หลอกลวงบางทีเพจพวกนั้นอยู่ไม่ได้เลยนะถ้าเกิดสมมติว่าทำผิดครั้งหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นจึงบอกว่า ของพวกอินเทอร์เน็ตเนี่ยพวกเว็บไซต์พวกผมไม่รู้เรื่องนะผมมีหน้าที่แค่สั่งอย่างเดียว จึงบอกว่ามันมาไวไปไวผมใช้คำนี้นะมาไวไปไวถ้าคุณทำผิดพลาดครั้งหนึ่ง จบ ใช้คำนี้เลยว่าจบ ผมจึงบอกว่าแน่ผมพูดแค่นี้ดีกว่าแต่ว่าผมก็อารมณ์เสีย นะครับผมสั่งของแล้วไม่ได้ของ เนี่ยจึงบอกว่าเนี่ย ผู้ใช้ว่าจึงบอกว่าบ่อยมากไปหน่อย The World จริงๆแล้วช่วงเดือนเมษายนเนี่ย ดีผมจะบอกว่าดูเหมือนไม่ดีนะดูเหมือนไม่ดีที่ว่าได้8ไม้เท้าแต่ความจริงแล้วมันดีนะครับผมใช้คำนี้เลยว่าดี3ใบจับได้ดีหมดเป็นความหมายของคำว่าโอกาสการเงินการงานที่ดีรุ่งโรจน์เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าไพ่ The World ถ้าใครที่อยากจะลาออกจากงานแล้วไปทำอะไรใหม่ๆหรือบางทีคิดเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับ ออนไลน์เกี่ยวข้องกับสายไฟฟ้าผมเปรียบเทียบนะพวกออนไลน์ที่มันมองไม่เห็นน่ะพวกเทคโนโลยีอะไรที่มองไม่เห็นหรือว่าบางผมใช้คำพูดไม่ถูกจริงๆนะพวกอะไรก็ตามที่มันแบบ เดี๋ยวนี้มันมีอะไรใหม่ๆเยอะแต่เขาเรียกว่านวัตกรรมใหม่ๆเทคโนโลยีพวก AI อะไรใหม่ๆอ่ะใช้คำนี้ รุ่ง หรือบางคนใช้ปากใช้การพูดจาการติดต่อสังคมพวกที่แบบว่าจับเสือมือเปล่าก็ได้หรือบางทีเข้าใกล้ชิดกับคน ที่มี power ใหญ่ๆโตๆนักการเมืองอะไรเงี้ยที่ว่าใช้ปากคุยกับพวกสังคมใหญ่ๆโตๆแต่ว่าคุณจะเป็นอิสระมากขึ้นในช่วงเดือนเมษา ต่อมาผมจะบอกอย่างหนึ่งนะถามว่าทำไมดูพื้นดวงถึงสำคัญผมถึงพูดทุกคลิป เพราะการดูพื้นดวงนี่สำคัญ ราศีสิงห์เนี่ยความจริงผมไม่จำเป็นต้องดูดวงประจำเลยก็ได้ว่าดวงจรเป็นยังไงเป็นยังไงดูพื้นดวงเนี่ยทายได้หมดเลยทั้งชีวิต จึงบอกว่า เนี่ย ใช้คำเนี้ย ว่า ราศีสิงห์ในช่วงอนาคตเนี่ยที่จะถึงก็ทายได้เหมือนกันว่า คุณเป็นคนหาเงินเก่งไหมล่ะราศีสิงห์ผมจะว่าราศีสิงห์เนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากสักเพียงใดคุณก็หาเงินได้ เงินจะเข้ามาหาคุณตลอดเวลาเพราะคุณเป็นคนพูดเก่งคุณเป็นคนที่ ใช้ยังไงดีใช้คำพูดไหนดีแต่ไปที่ไหนคุณก็พูดจ้อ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 ได้เงินตลอดอ่ะบางทีคุณรู้จักกันซิกแซกเข้าไปหาคนอื่นเป็นคนที่มุ่งมั่นเป็นคนที่ ทำแล้วได้เงิน จะบอกว่าราศีที่เก่งตัวพ่อตัวแม่ตัวโคตรของโคตรพ่อพ่อแม่แม่ก็คือราศีสิงห์นั่นเองนะครับผม อีกอย่างหนึ่งคือจะบอกว่าบางคนเนี่ยไปต่างประเทศแล้วได้ดีก็คือราศีสิงห์ ราศีสิงห์เนี่ยไปต่างประเทศแล้วได้ดีโคตรๆเลยนะใช้คำนี้วันนี้ดีดมากไปหน่อยนะครับผม สงสัยกินในนั้นมากไป <laughs> นะครับผม แล้วหนวดก็ไม่ได้โกน สงสัยช่วงนี้มัน เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย ผมทุกข์ใจเรื่องที่ว่า แต่ก็ไม่อยากบอกมาก ก็ผมเท่านี้ก่อนดีกว่า วันนี้จะไม่พูดมาก ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผม ก็ทักไลน์ดีมันได้ที่ไลน์ดี tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับ ก็ไลน์ดี tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube แต่ผมจะบอกว่า ราศีสิงห์ดีครับในช่วงนี้ ทั้งไพ่แปดไม้เท้าไพ่ The World ไพ่เพนทากอน ดีหมด จึงบอกว่า The World เนี่ยเป็นไพ่สำคัญ ถ้าใครที่เครียดอยู่มี พันธะผูกพัน ไม่มีอิสระ คิดอะไรเองไม่ได้ หรือบางทีก็อาจจะติดติดขัดขัดในเรื่องอะไร คุณเรื่องคิดเยอะ หลุดครับ หลุดในที่นี้คือหลุดดีนะใช้คำนี้ก็คือ Page of Pentacles ก็หมายถึงว่า มันเป็นไพ่การเงินนะที่ว่ายังไงคุณก็มีโอกาสหาเงินได้เยอะๆนะครับผม ยังไงมันได้เงินนะได้เงิน มีเงิน งานต้องดีเงินถึงมา อย่าไปบอกว่าเฮ้ยเรื่องการเงินเป็นยังไงแยกกับเรื่องการงานไหม ไพ่ใบแรกทนโท่อยู่ขนาดนี้แล้ว นะครับผม นะครับ ก็ทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush26ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม นะครับก็ใต้ข้อความด้านล่างคลิปนะครับก็พูดไม่กี่ครั้งนะ ก็เข้าใจตรงกันว่าไลน์ดีผมทิ้งไว้อยู่ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่าง ก็เข้าใจตรงกันแล้วก็ถ้าใครที่ อยากทักไลน์ OA มาก็มีอีกช่องทางหนึ่งเป็นช่องทางสำรองไลน์ OA เป็นลิงก์ใต้ข้อความด้านล่างนะครับผมใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างเป็นไลน์ OA นะครับผม เป็นช่องทางสำรองเป็นลิงก์ก็ทักลิงก์เข้ามาหรือว่าจะไลน์ OA ไลน์tharush26ก็ได้ดูผมไม่พิมพ์ส่งไปผมไม่ให้เสียงส่งไปนะเวลาดูสดๆผ่านทางตัวไลน์ผมดูให้เต็มที่เป็นสดผ่านทางตัวไลน์เป็นโค้ชดูส่วนตัวดูให้เต็มที่ดูสดๆผ่านทางตัวไลน์ speakerphone คุยสดๆรายละเอียดวิธียังไงก็ทักเข้ามาผมส่งไป ใครที่ต้องการมาที่ทำงานก็มาได้ผมมีใบประกาศการจบ Neuro Linguistic Programming เป็นโค้ชส่วนตัวเราก็เป็นโค้ชที่เต็มที่คุณผ่านทางโทรไลน์นะครับผมมีใบประกาศการจบโค้ชอย่างถูกต้องจบลายมือพี่ซีจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระราชินีรูปธรรม ที่สำนักงานก็มาได้ก็คือ ทักไลน์มาทักรายละเอียดมาหรือยังไงก็มาที่สำนักงานลายมือพี่ซีของเฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มๆคุยกันยาวๆที่สำนักงานนะครับผมก็แบบลายมือพี่ซีจังหวะชั่วโมงครึ่งที่สำนักงานเหมือนกันยังไงก็มาได้ก็ขอรายละเอียดขอ location มานะครับผมวันนี้ไลน์เพียงเท่านี้ก็ กดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะเป็นกำลังใจเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีนะครับผมวันนี้ไลน์เพียงเท่านี้สวัสดีครับ